ไปทักทายผู้ใหญ่หน่อยนะคะ ตอนนี้ก็มาจุดวัดพระเจ้าหลวง ไปแอวสาวเฮ้ยเป็นผู้สาวแล้วไปแอวสาวผู้สาวขาโลสบายดีบอ โอ้ สวัสดีทุกคนค่ะเอาขึ้นรถขึ้นรถ ค่ะสวยขึ้นเยอะเลย
มะละกอพี่มี
มีเหรอเฮ้ยเราไม่ได้เอามีเหรอมีปูปลาร้าไหม
มี ปลาร้าไม่
สวัสดีค่ะ วันนี้พิเศษหน่อยหนึ่งนะคะเฮ้ยพิเศษอะไรนะคะจะพาทุกคนไป ที่ทุกคนทุกๆคนมีหลายๆคนนะคะคิดถึงมากนะคะก็เดี๋ยว มีเซอร์ไพรส์เฮ้ยเซอร์ไพรส์จะไปไหนนะคะก็ตอนนี้น้องแป้งมาจอดอยู่ที่ ที่เขาจะทำเป็นรูปปั้นมหาขนานนะคะก็ตอนนี้น้องแป้งมาแวะหาน้องนะคะก็ เอาข้าวหนมมาให้น้องๆที่วัดนะคะเพราะว่าน้องน้องแป้งอยู่ที่ วัดเจียงจันเนาะก็ตอนนี้นะคะน้องแป้งเดี๋ยว จะแสงมาแล้วเดี๋ยวไปก่อนนะคะ นี่ก็น้องแป้งมาจอดนี้เดี๋ยวน้องแป้งจะไปแล้วนะคะก็มาอัปเดตจุดนี้นิดนึงนี่ตอนนี้เขาก่อมาตั้งแต่ เป็นแบบนี้แล้วนะคะตอนน้องแป้งมายังเป็นดินอยู่เลย อัปเดตนิดหน่อยนะคะขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะไม่คิดว่ามันจะสูงมากแน่เลยนะคะ ดู จะเป็นรูปปั้นโอ้แบบตอนนี้น้องแป้งคิดเห็นสภาพในสายตาก็แบบเหมือนอลังการมากเลยนะคะ นี่ ก็เดี๋ยวน้องแป้งจะไปแล้วนะคะทุกคน แล้วเจอกันนะคะเซอร์ไพรส์นะคะทุกคนอย่าเพิ่งกดคลิปนี้ออกไปนะคะ เซอร์ไพรส์นะคะแล้วเจอกันนะคะทุกคนไป น้องแป้งลืมไปนะคะคือจุดข้างหน้านะคะก็มีที่แบบว่าอยากแบบอยาก ผู้จิตใจบุญศรัทธานะคะมาร่วมทำบุญได้นะคะอยู่ข้างหน้าเขาจะตั้งไว้1วันทุกวันเลยเนาะ ก็เพื่อที่ก่อสร้างอันนี้นะคะก็ ร่วมทำบุญกันได้นะคะนี่ข้างหน้าเขาก็แบบ ติดป้ายไว้อยู่นะคะเดี๋ยวน้องแป้งจะเดินทางไปแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวไปทักทายผู้ใหญ่หน่อยนะคะ <laughs> เพราะว่าน้องแป้งก็เคยอยู่กลุ่มนี้มาอยู่แล้วไงแป๊บนึงรถมานะคะ ก็เดี๋ยวน้องแป้งไปทักทายคุณลุงเขานิดนึง <laughs> เดี๋ยวออกแล้วนะคะ กระจกลง ไปทักทาย แป๊บนึง โอ้ ลุงเสือป้อกะจอนยามาห้องอุลา
เมื่อฟุก
อ๋อมาพูดว่าลุงเสือ อ๋อ
เมื่อฟุกไหน
ลงค่ะ
ไปทั่วกันเนอะเมื่อฟุก
อ๋ออ๋ออ๋อเออโทรมาตีแม่ก็ไรนะ
ลงมาเนาะ
อ๋อ
อ๋อ <laughs> เด็กตะเลียวติกะย่างลงอ่ะ
ลงค่ะแบบ
อ๋อย่างลงที่ปุ่นน่ะ
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
น้ำเมื่อฟุกน่ะ
ไก่ย่างลงอ๋ออ๋อ
อ๋อมาพูดประมาณหลายโมงหัว
ก็กำกับเขาอุบกันเดี๋ยวก็ทั่วดีเมสุน่ะนะ
อ๋อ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 
อ๋ออ๋อ
มาฝึกติดไปไว้ตีเฮิน <laughs> เส้นตั้งตังปุ่นกันแน่เนาะ
จ้าจ้า
เมื่อก่อนค่ะ ไลโอมาเลย
มาเลย
<laughs> ไก่เอาสาว <laughs> โอ้ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปช่วยงานเนาะคือต้องเตรียมตัวว่างแล้วนะคะพรุ่งนี้
เออมาบอกค่ะว่า
ทักทาย บอกว่าพรุ่งนี้นะคะ
ก็เลย พวกนี้
เอ้ย
แดดอะ แดดอะ
คือแบบสมัยตอนน้องแป้งเรียนไงคือแบบเป็นผู้ใหญ่ที่แบบว่าแบบอยู่เป็นหัวหน้ากลุ่มใหญ่เลยแหละนะคะก็ตอน เป็น เออ TYO TYO ก็ใช่แล้วก็อะไร กลุ่มอะไรน้องแป้งก็ลืมไปแล้วเนี่ยเอ้ย เป็นกลุ่มมหาวิทยาลัยแล้วก็มีหลายกลุ่มเยอะมากเลยนะไม่จำไม่ได้แล้วนะคะก็ พรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวไปช่วยนะคะช่วยแรงถึงเราแบบก็ ช่วยแรงเรามีแรงก็ต้องแบบช่วยแรงคนละไม้คนละมือนะคะไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนยังไงก็ฝากติดตามไว้นะคะพรุ่งนี้นะคะไว้ดูรถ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 เยอะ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  ตอนนี้ก็มาจุดวัดพระเจ้าหลวง เมื่อกี้คุณลุงเห็นเราถ่ายกล้องด้วย <laughs> ก็ถึงวัดจุดวัดพระเจ้าหลวงไม่ให้ดูอัปเดตนิดนึงวัดพระเจ้าหลวงเนี่ย ช้าๆนะคะ น้องแป้งบอกว่าน้องแป้งไปเที่ยวสาวคุณลุงงงเลย ไปแอวสาวเฮ้ยเป็นผู้สาวแล้วไปแอวสาวผู้สาวขาเลาะ เป็นไง ไปเส้นทางนี้นะคะนี่ป้าย เส้นทางเมืองขากโอ้รถมารถมา เมืองขากนะคะเส้นทางเมืองขากขวามือเด้อไปเมืองขากเมืองยางเมืองแผนเมืองปอกนะคะ เมืองจีนก็ไปทางนี้เลยแหละนะคะ แล้วเจอกันนะคะทุกคน เอา มันเห็นมาแล้วแล้วใส่หมวกกับเอานั่นไปไหนอะ
ไปเรียบมากเนี่ย
เอ้ย ไปมา
ใจมัน
ไม่คือแบบเส้นทางตอนนี้เรามาจอดอยู่ที่บ้าน ยางหลงนะคะซึ่งเมื่อกี้เราก็เฉลยไปในคลิปแล้วแหละ แล้วตอนนี้เขากำลังทำทางนะคะทุกคนเราก็เลย ต้องมาจอดรอข้างนอกก่อนเดี๋ยวรอ ผู้สาวนำทางเราก่อนนะคะว่าจะเป็นใครนะคะแล้วจะพาเราไปไหนนะคะทุกคน มีหลายคนคิดถึงเธอเยอะมากนะคะ ก็รอตรง รอบๆนี้แหละนะคะ นี่เป็นเส้นทางแยกอย่างนั้นแม่เราไม่ค่อยเห็นเลยดู
ทีนี้
แต่เราไม่ค่อยเห็นนะ ต้องลงไปนะคะ
ผักทางนี้
นี่ทุกคนเห็นไหมคะ ข้างหน้านู่นที่มีธงเยอะๆเป็นหมู่บ้านหนองอ้อนะคะ หนองอ้อค่ะแม่ก่อนเนาะ
น้องเอาใหม่
หนองอ้อนุกข้างบนหนองอ้อแล้วก็ตรงไปจะเป็นอะไรอีกนะ อันนี้เป็นย่างลงนะ
อ๋อก็ป่นกันก็น้องมากนะ
รอสักครู่ต้องใจเย็นๆนะคะ รอสาวสวยมารับก่อน โอ้โหดูรถ โอ้โหดูรถมาข้างหลังก่อน ป้าโท โอ้ ทรจีมาอุ้ย แม่ดูรถ ต่างเข้าอ่ะแม่ดูโอ้ยใหญ่เลยอะ
อืม
โอ้โห อุ้ยแม่อันนั้นน่ะอีแม่อะ
เออ
ไอ้แม่อันนั้นน่ะ
แม่มวย
แล้วก็น้องสาวที่เป็นพี่สะใภ้ น้องแป้งที่เราไปกินปูบ้านเขาอ่ะก็ว่าทำไม คุ้นๆหน้า ไปหมู่บ้านหนองอ้อละกะ สาวสวยจะขับมอเตอร์ไซค์ออกมารับเราแล้วก็มาดูว่าทางรถ แม่อ้วนรถน่าจะเข้าไปได้เพราะว่ารถเมื่อกี้เข้าไปอะ รถใหญ่อะเนาะ ว่าไหม
รถใหญ่เป็นรถแม่ตั้ง
รถพ่วงเข้าอะคือแบบไปนะคะ ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะคะเมื่อกี้โทรไปแล้วสองสายเดี๋ยวก็ใจเย็นๆ เราต้องใจเย็นๆนะคะก็ คือช่วงนี้นะคะน้องแป้งจะบอกก่อนเลยว่าคืออาจจะทำนาเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็คงน่าจะ พักกับการดำนาแต่ว่ามีบางคนที่แบบว่าไปนาแล้วก็ไปตัดหญ้าไปทำอะไรนะคะ ก็มีนะคะแต่ว่าคุณพ่อก็ไปเหมือนกันนะคะ น้องแป้งบอกว่าคุณพ่อไปเที่ยวไหมคุณพ่อบอกว่าเดี๋ยวไปนาก่อนนะคะ ก็ต้องรอคุณพ่ออยากจะไปเที่ยวช่วงที่แบบว่าทำงานเสร็จจริงๆจังๆก่อนเนาะ ก็มีหลายคนอยากให้คุณพ่อไปกับน้องแป้งบ้างอะไรประมาณนี้นะคะก็ต้องรอดูนะคะมีแผนจะไป ดูรถ อยู่สายนี่คือแบบโอเห็นแบบ คนเข้าเยอะมากเลยอ่ะ โอ้ รอ
ก้ามจังเข้ากะ
เอ
จังเข้าเนี่ย
าสังเกตไว้ทีนี้
วิธีเอาสังเกตไว้ดีในกันนะ
โอเค
สังเกตไว้นะ
มาแล้ว โอ้สาวสวยใส่ชุดสวยมาเลยเนี่ย อุ้ย มาเร็วมาเร็วมาเร็วเดี๋ยว
คนโหมยาวอ่ะมันเลย
ขนหัวยาวเลย
คนโหมยาวมันเลยตัดอ่ะ
ไม่ได้ตัด เป็นญาติกันเนาะเขาเป็นรู้จักกันนะ
จักกัน
ก็เข้าไปลึกเหมือนกันเนาะ ก็คือช่วงนี้นะคะมีหลายคนบอกว่าต้องปิดปากปิดแม็กล้างมืออะไรบ่อยๆนะคะ ก็คือที่เชียงตุงเราก็แบบ ส่งพ้นตดอันที่แบบว่าเราได้ข่าวเนาะแต่ว่าไม่มีแล้วนะคะ
ตัวขี้เงา
แต่เราก็จะไปตามชนบทที่แบบว่าไม่ไปที่คนพลุ่งพล่านเยอะนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะนี่ผ้าปิดปากแมสปิดปากนะคะมีเจลล้างมือพร้อมเรียบร้อยนะคะ มาเลยสาวสวยสบายดีบอ
สบายดีสวัสดีค่ะ
อู้ สวัสดีทุกคนค่ะเอาขึ้นรถขึ้นรถ
สวัสดีทุกคนค่ะ
ค่ะสวยขึ้นเยอะเลยนะคะ
ไปแป้งทำเปิด
อ๋อเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ไว้
เปิดไลน์โอ้ เอาหมวกมาด้วยวันนี้จะพาไปไหนเนี่ย
อันเนี้ย
วันนี้ <laughs> อุ้ยสวยขึ้นเยอะเลยแม่ <laughs> ทุกคนแบบตอนนี้คอมเมนต์มาเต็มแล้วนะคะ จะไปไหนกันคะวันนี้
วันนี้ เขากะอยากวันห้าเรา
อ่ะไป
วันห้า
เว้ยเราต้องกลับหัวไปทางนี้ใช่ปะ
กับไปทาง
โอเคขอขับรถก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะคะ ช่วงตอนนี้เรามาดูชัดๆกัน คนสวยอยู่ในท่ามกลางแดดนะคะ
แต่พ่อน่ะ
ไปทางไหน
มาตั้งนี้
ไปทางนี้นะคะวันนี้เรามีไกด์สาวสวยนะคะพักนี้เป็นไกด์ใครบ้างคะเนี่ย <laughs> ช่วงนี้ช่วงปิดด่านนี่เป็นไกด์ใครบ้าง
เป็นไกด์น้องแป้ง
น้องแบงเหมาเลย น้องแบงเหมาเลยนะคะ เมื่อไรบันติเปิดโคก่อนพูดเนาะ
ปีหน้ากันกา
ปีหน้าป้าโท
อันเจ้า
ยอดกลางเลย
อะไรตั้ง
ไปทางนี้
ตั้งนะโอ้ก็ไปชมมันนะ
เราจะไปไหนกันต่อเนาะ
ไป
อาแสงเลย
เขาทำกระเบื้องดินขอไหม
ก็ได้ค่ะพี่หนูก็ชอบ เขาทำกันอยู่บอ
ทำ ตรงนี้เขาทำดินขอ
โอ้ ไม่เก่งใจ
วันพระ
ถ้าแบบมาเองนี่คือแบบมันแบบเลยไม่กล้านะ โอ้ยเปิดเพลงสะดังเลย <laughs> บ้านนี้เปล่า
จะ เขามาตั้งนี่
อ๋อ พี่ลดหุ่นปะเนี่ย
แล้ว
ไม่ลด
หุ่นนะคะ
<laughs> อาจารย์
ยาว จ้ะ
ลดหุ่นผมก็ยาว สวยเลยนะคะ
ใส่
ไปตามสาวสวยไปนะคะวันนี้ มีหลายคนคิดถึงพี่อีเยอะมากเลยนะคะ
เรียนมาแล้ว
น้องแป้งไปหาน้องคำอีน้อยอ่ะ น้องแป้งก็วันนี้แบบ
วันห้านี่เขาปลูกหนังมังกรไว้ เลยนะ
นี่ไงมังกร
มันเป็นสีเหลืองสีขาว
โอ้
สีแดงนะ
สีอะไรไม่รู้
ไม่เห็นหน้าเขาบอกเป็นยังไง
แอบออกไปไหม ไปทำน้ำจิ้ม อะไร ปู
โอ้
แดดร้อนมากเลย
ปูที่บ้านพี่ก็มีเยอะแยะนะถ้าน้องแป้งอยากกิน
ปูเหรอ <laughs> ใครจะทำให้เรากินอะ <laughs> วันนี้ไงมะละกอดูพี่อยากกินตำปูปลาร้าไหม
ซื้อฝาสิ โอ้มะละกอพี่มี
มีเหรอเฮ้ยเราไม่ได้เอามีเหรอมีปูปลาร้าไหม
มี ปลาร้าไม่มี
ปลาร้าไม่มี
มีกะปิมีน้ำตาลมีของมังกรที่หนึ่งน้ำ
อุ้ยมังกรก็เยอะมากเลย นี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเรามาทำอะไรกัน
ปูปลาล่างเข้าหมด
ปูปลาร้าลืมไป แม่รอบหน้าเอาใส่ไว้ในรถเลยนะปูปลาร้า แบบเราไปบ้านไหนก็เราลืม เราแบบอยากจะกินนี่ไงเห็นมะละกออีกแล้ว
ที่เพื่อนพี่ออกให้น้ำน่ะ
ฮะ
อันนี้วันยักษ์ของพี่
เอาบ้านญาติพี่ใช่ไหม
ของพี่
เฮ้ยมีวัวด้วยอะดูโอ้น่ารัก
ไอ้สาว ไอ้สาวโน ไอ้สาวจนไปกินข้าวฟืนอุ่นอีหนึ่ง
ขับพื้นอุ่น
ที่เรื่องเลยวันนี้
เดี๋ยวดูวัวกินหญ้านิดนึงอุ้ยน่ารักอ่ะดู เดี๋ยวพี่อีทักทายญาติก่อนนะคะ คือพักนี้น้องแป้งก็จะใส่แว่นตาบ่อยนิดนึงเพราะว่าแสงแดดมัน แรงมากๆนะคะก็เลยแบบใส่กันแดดไว้นิดนึงนะคะ คือแบบถ้าเอาออกก็แบบ ต้องหูตาอย่างเงี้ย ใส่ไปก่อนนะคะ
ต้องเข้ามาเลย
นี่ติดไต้วูนี่ค่ะ
มีผู้อีตีก็เกิดอะไรที่เฮิรนตัวเล็ก
เมีย เหรอเอ้ยเดี๋ยวเราไปดู
เกิดมาซึ่งไง
เฮ้ยเกิดเมื่อวานซืน3 วันเนี่ย เอ้ย
เมื่อ
พี่ไม่ถ่ายรูปมาเหรอ ไม่ได้ถ่าย
ก็จอง้
โอ
พิตอกขอ
เดี๋ยว ไปเป็นว่าขายอย่างนั้น
เออ
ไอ้ตัวนี้น่ะ
ตัวนี้ตองมา
ตัวนี้ตอม
ขายถั่วลิ้นตม
เออมาสวยนะ
เฮ้ยเอาคู่ทางก้อยอ่ะ
ฮะ
ผูกทางก้อยอ่ะ
หูหน้ากาก
เอาซื้อในกาดผูกในกาด
หูหน้ากากมาเถอะ
อีกก็หาปากอ่ะ
ฮะสามก๊อกเออ
ก็คือนั่น
ฮะปากสามก๊อกว่ะ
ห้าปากสามก็
เออ มาจง
ฮะตรงไปนะ
ห้าปากเลอะ
เจ้ามันจงอย่างเข้า
ไม่
กำที่หลังเจ๊
เจ้าของห้ามใส่เพราะว่าลูกค้าใส่เอง ใส่เท่านี้
เออ
ใส่ไป
เออ
โอ้ยน้องแป้งขี้งก
เออ เออ
ใส่ก่อนใส่ต่อแล้วแทงใส่อย่างนี้
เออเออเออ เออเอาเลย
ขี้งก
เออ
เอ้ยพูดเล่นพูดเล่นนะคะ จ่ายเต็มจ่ายราคาเต็ม
เออนั่นเข้า
ไม่เข้า
ต้องใส่ละลอยให้หนู
อืม
อ๋อใส่แบบ
ก็ ใส่ละลอย
ไม่ใช่แม่ค้าจะโกงลูกค้าไม่ใช่ลูกค้าโกงแม่ค้า
อ่า
ขายทอดแต่เจ๊มันเข้าอ่ะ
กุ้งสองนาเนี่ย
ไปแบบ
ร้านนี้เจียมนี้ชื่อ
เตรียมมา
เดี๋ยวพี่อีนี่จ่ายก็ได้ให้เมย์จ่ายก็ได้
เนี่ยเข้าใจเออ
อืม
นั่นไปให้ปักเมีย
แป๊บนึงแป๊บนึง
ก็คือ
หาปากถามก็
เอ้ยมันจะได้ปะนี่
อืมได้อะ เอาละหมอแตกกันเลย กันนี่หมออิน เอาละเอา
ใส่เลือดลอย
เอาใส่กันนี่หมอมาอินว่ะ
ใส่เลือดลอยนี่มัน
เอานี่
ใส่เลือดลอยนี่มันเข้าน้ำอ่ะ
อ๋อเออ กงเท่าไหร่เนี่ยโอ้ย เฮ้ยแบบหลายคนจะแบบเฮ้ยน้องแป้งทำไมทำอย่างนั้นกับแม่ค้านะคะ นี่เราต้องค่อยๆใส่ รวมพี่อีด้วยแหละไม่ใช่ข้างแป้งนะโอ้ยหยุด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 ยัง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 
มันก็เขา ขับไอ้ก็
โอ้ยยังยัง
โอ้หมอเตะ
โอ้
เออ
จ่ายตังค์ไม่อะ
ขายมาแต่ลีเนี่ยแทงกันแทงมัน
แทง
โอ้ยแทงป้อวะป้อวะเขา
เอาทางอะ
ก็
พอ
นี่ชิมดูได้นะคะนี่
กินเต้ก็ลาย
อันนี้เอาช่างหาปากอะ
มันหวานมันมัน
เอาแทงอะพี่เอาแทงอะ
พ่อกะ
ป้อวะเขากำมากับเฮิร์นของอะ
โตฮะ
เอาหาปาก
เอา
อันนี้นี่อันนี้เป็นนี่
เอาทางปาก
อันเนี้ย
เออก็นี่เป็นไงเนี่ยงง
ใส่ฮะ
ลงไหนมาเนี่ยลงยังลงมาสู้
หืม
ลูกยังหลงมา
ผมอันนึง
ลูกจำฟังมา
อันนี้ลูกหลงโน้นมา
อ๋อ
ลูกน้องนู่นมา
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เราขี้งกนะคะแม่ค้าบอกว่า
ไม่เอาวันห้า
อ๋อ
ตามใจเลยใส่เท่าไหร่ก็ใส่ไปเลย
ใครคะ อ๋อใคร
ใส่เอาใส่อีกแล้ว ทางอยู่ไกลนะ แบบให้
ก่อยบ้างอีกก็เนอะปอบางไปทำไทยตอกเนี่ย เตี้ย
เอาแม่ค้ายังบอกเองแม่ค้าบอกเอง
เหมือนพ่อเข้ามาให้แล้วก่อยบ้างก่อยบ้างไอ้ขับขึ้นสูงเลย
ไปทางกล้องอ่ะ
อืมก็
เอากล้องให้เข้าน้ำเนี่ยเนาะ
แม่ค้าก็อยู่อันเนี้ยอยู่บ้านห้างเนี่ย
เนอะอยู่บ้านท่านไต
อ๋ออ๋อ
ตั้งใจค่ะ
อยู่ป๊อดตั้งไต
อ๋อ
อืม
ขายตั้งไตขึ้นมาเนี่ยบุ้งเต็มจับเนี่ยเตี้ยออกทางหนองข้าง
เต็มเนี่ย
ขายตั้งไตขึ้นมาเออบุ้งเต็มจับเนี่ย
โอ้
เป็นเข้ากากันวะ
ขายตั้งไตปั่นขึ้นมานี่
บ้านเท่าใหญ่โล
บ้านใหญ่ลูก
มีหลายหลังคาเนี่ย
มี
ปากไปอ่ะ
ปากปลาย
โอ้
ปาก50อ่ะ
มี
โห
เมีย
ปากไปซิ
ปากปลาย10ไว้
ปากเสียบแก
บอกมาสิ
ทางมา
เพิ่ม
มาอยู่บ้าน
เจียมเพชรกัน
กันก่อน
มาอยู่
นะ
อายะสาวอะไรมาอยู่บ้านห้าได้เปียว
เออ
พี่อีเอาอะไรอ่ะนี่
ได้10 ปีปลาย
สิบปีไป
เอากะที่เท่าไหร่
เออ
อายะสาวเนาะ
10ปีปลาย
เนี่ย
ปีไปเหรอ
เออ
วิน้ำไม่ชอบบรรยากาศจุดนี้มากเลยดู มีทั้งไก่มากินข้างล่างวัวกินข้างบน วิอย่ามองหน้า อุ้ย เจ้ากินฟางบอ เฮ้ยน้องแป้งจำได้ว่าตอนน้องแป้งไปล่าเชียวแล้วมันเคยกิดขาน้องแป้งอะจำได้เลยคลิปนั้นอะ <laughs> มันปิดอะ ไปแล้วไม่กล้าเข้าไป
ก็ตั้งยังไงใช่ไหม สอง
เอาแม่ค้าไปแล้วตามแม่ค้าไปเลย
ปีนี้ปี นี้หล้อมเลยเนาะ
หนอม
หลอมมาเดี๋ยว
เมื่อไรเสร็จ
อ๋อ
เมื่อไร
ไป อีปีมาส่ง
เออ
มือตั้งไหน
เรื่องเนี้ย
ตั้งนี้
ง่ายๆเสร็จเดียว
อ๋อโอ้ตามแม่ค้าไปนี่
เขาก้นขายมัน
คือแบบเขาเป็นแม่ค้าแล้วไง
มาขึ้นเข้ามาตั้งนี้วะ น้าสาวมาขึ้นเข้ามาตั้งนี้อะ
มาตั้งคนตั้งตั้งนี้ซื้อน้ำรอง
อันนี้ตอนนี้เรามาเที่ยวหมู่บ้านบ้านห้าบ้านห้านี่อยู่เอิ่งยังนี่ เอิ่งย่างหลง
ยัง
ยังรอ
อ๋อเอิ่งย่างรอ โอ้ยตุ้ยบัว
ใจรอยะสาวหนอ
เออไม่รอ
ยังรอ
เออเออเอ้ยพนังเออ แม่ เอ้ย พนังเออ เฮ้ยใจว่าสั่นตึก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 พี่อยู่นี่เลยเดี๋ยวถ่ายรูปให้
อยู่นี่ไง
เออเออเออ
แม่จอง
โอเคหนึ่งสองสามแม่ถ่ายรูปให้นะ จุดนี้สวย สองคน แบบคนละแนวเลยวันนี้ใส่ชุดมา
มาโห
โอ้ใส่สอง พอแล้วพอแล้วพอแล้วไป
น้ำตะโคนเนอ
นะ ใจสั่น
ป้าก็มี
เฮ้ยป่าเมีย
มีเออ อันน้อย
เฮ้ย
มาดียอด
อือ
ที่ไหนก็เป็นก็ผลมายังในนำยังอ่ะแน่นอน
แสงมาไหลวะ แม่ติวธงไงแบ่งยอดเลยนะ
กับ
เฮ้ย
ไม่ติ้วอ่ะ
เดี๋ยวนี้มาแบ่งแม่ แม่เหรอนี่ ไปโอ้ขึ้นหลังเนี่ย
ๆเนาะ
ฮะ
อันนี้เขาไม่เกี่ยวเฮ็ดนะ
เมืองละ
อ๋อ
นู้เป็นคนอาชีพได้ไง นั่นเด้อ ไปก็ใส่เอามา
เขาใส่กับยกไม้กัน
แต่
มีป้าเหรอ
นี่จ้า
นี่กัน ตุ้ม
มา
เป็นซอยจะหับปูหับปลา
ได้สวยขาเนี่ยสวยขาแล้วบอก
มา เอาคาเป็นกลมไหมอ่ะอุ้ย
ก่อนค่อยเอาว่านทอถุงอ่ะ จะใจสุดขาเนาะที่สวยกัน
อย่าสวยขากระสวยเลย
ที่สวยขาก็สวยนะ
ไป
น้ำบอกด้วย
เอาลงปิดขังไว้ซ้ำกันหมด
มาขายอ่ะ วันก็อยู่ก็มันป่าไม่ห้างไข่ห้างมัน
ของเฮงห้าแกว่ะ
ฮะ
ของเฮงห้า
ไก่นี่อ๋อเป็ดนี่
อันเนี้ยลุงลุงทางอ่ะ
โอ้ตัวละ 50 บาท โอ
ลุง30
้
อะไรอ่ะอะไรปักปลายว่ะ
ปากไป
เฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ เฮ้ยมันกลัวดูมันกลัว
อะไรกัน
ฉันไม่ทำอะไรพวกเธอ อุ้ยดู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 
มันอะไรเปียดในปากปลายว่ะ
ใครได้ปากไป
คือแบบซื้อไปเลี้ยงอย่างนี้ไง
แต่ว่ามันไล่หัวอันนี้เป็นเป็ดปูกันรู้เนี่ย
อ๋อเป็ดปูจริงๆนะฮะ
เป็ดปู่อะ
เขาซื้อกินนะเฮียหมู
ไปหาวัวก่อน
อันนี้เป็นซื้อไปกินเนี่ย
เขาจะได้ซื้อกิน ใหญ่หมู
เฮ้ยกลัววัวแบบ เฮ้ยกลัววัว
มัน
มักมันก็เนี่ยสุก็อ่ะ
อะไรเปียดมาซึมแล้วอ่ะ
คือวันนี้นะคะพากันมาตักแดดมาเที่ยวนะคะพาพี่อีมา
กินได้ค่ะ
ตายยัง
ตักแดดเลยวันนี้
ถ้าที่ใส่หอมนี่เนี่ย
<laughs> ลืมไป กลัววัวด้วยเอ้ยในนี่มีหน่อนี่ มีหน่อไม้ก็นี่
ว่าไอ้นกปลากิน
เอาไม่ผิวอันนี้
หน่อไม้ผิวก็
หน่อไม่เขียวแน่นอน
มันกินอ่ะ
หน่อไม่เขียวเป็นกินอ่ะ กินนั้นหนุ่มๆนั้นมัน
อ๋อ
กินไม่ลิ้น
อยู่ใต้ดินนั่นน่ะ
ครั้งเปลี่ยนออกมาก็คม
โอ้ โห บอกเลยว่าหมู่บ้านนี้มีวัวเยอะมากๆ
เนี่ยโอ้
ดูอันนี้เป็นประตูนะคะ ประตูไม้ไผ่
ฝึงนั่นเหรอในกากามาก
ไม่ เข้าเลยอันนี้ก็คือหรอ
อุ้ยบ้านนี้สวยแน่
เนาะหน้าต่าง
ไปพี่ไปยืนด้วยถ่ายรูปให้ หน้าต่างเหรอ เอาที่นี่ก็
น้าเที่ยว ก็เป็นหุ่นเองนะ
อ๋อขายใต้ถุนบ้านเลย อ่ะอีปีจอมอีปีดมา
มาเลย เดี๋ยวตาม มาแล้วประตูแล้วนี่
จอมอีปี
เอาทั้งกัน
ก็ทำมาคนเนี่ยบอกว่าประตูยังไงอะ
เอา
วิเขาขายข้าวแรมฟืนใต้ถุนบ้านเลยอะดู
กินนะ
ไป
กิน
อ๋อรอมันตั้มน้ำกันแน่นะจุนี้ ย้อนถ่ายอินนา
ถ่ายมึงนั่งมา
เอาไปนั่งดิ
เรากังมือคือเป็น
สาวก่อนเลย
โอ้
เยอะมากเขายัง
เขาพื้นเขามีกะ
นี่เขายังหวยว่ะเสียเออ
โอ้ยกินข้าวพื้นขาวก็เลยเนาะ
อ๋อ กินข้าวพื้นขาว
เขายังหวยกันเชียงเจ้าเท่าไหร่เนาะ
ก็ตีกับขายแล้ว ตู้ไว้ที่ไหนที่มีเออ
โอ้ยฮอนเนี่ย
โมก็ตึงจะมา
ใส่เลยน้อง
เออพี่อีใส่ก่อนก็ได้
หวานลงอ่ะจะกินเซ็ง
หวานลงนะ
อันนี้โอเคให้มันกันแค่นี้อ่ะ
เอาเลย
กินได้หมดจะได้เพิ่มน้ำหนัก
กินเสียงเลย
รู้สึกเหมือนลดน้ำหนักไปเยอะแล้ว
ใส่มันหน่อย
ใส่เลย แมวก็กินข้าวฟื้นขาว
ขึ้นโถมีเนาะ
ต้องคุยว่าเสียงเออ
ใส่เงี้ยวอ่ะ
อีบีกินอันปี้อ่ะ
เอากินอันเปียเดี๋ยวน้องแป้งใส่ก็ได้ เดี๋ยวเราพักกินแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็เริ่มกินข้าวแรมฟืนเสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยว จะพากันไปเที่ยวต่อแล้วนะคะก็ คลิปนี้นะคะคือมาหาพี่คำอีแล้วก็พี่คำอีพาเที่ยวหมู่บ้านวันห้านะคะแล้วก็น้องแป้งมากินข้าวแรมฟืนที่ขายใต้ถุนบ้านนะคะก็ถ้าใครชอบคลิปน้องแป้งแบบนี้นะคะก็อย่าลืมให้กำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์น้องแป้งด้วยนะคะก่อนที่น้องแป้งจะผ่านบ้านนี้นะคะดูเสาไม้ก่อนขออนุญาตดูหน่อยนะคะสาธุ ดู เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะดูอันนี้แบบมันแข็งแรงเนาะ แบบนี้นะ มันแข็งแรงมากเลยนะคะแล้วก็ยังมีเสื่อด้วย ฝากด้วยนะคะแล้วต่อไปเราก็จะไปทำกิจกรรมอะไรนะคะฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบาย